สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ ชมเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำผมก็รีวิวนะครับ เอ่อพระเหรียญอาร์มนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผม หรือนะครับที่หลายๆท่านนะครับหรือว่าทหารเรือเนี่ย เรียกกันนะครับว่าเสด็จเตี่ยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้เป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เนื้อทองคำนะครับผม แล้วผมก็ได้ทำการเลี่ยมทองมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตัวองค์พระนะครับ หนักนะครับหนึ่งบาทนะครับผม หนึ่งบาทนะครับ นี่ เป็นเหรียญนะครับรุ่นวางศิลาฤกษ์นะครับ กองบังคับการนะครับ กรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือนะครับผม ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพศสองห้าหกเจ็ดนะครับ พิธีวางศิลาฤกษ์นะครับบกอรทร ก็คือกรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือนะครับ พระ เนื้อทองคำสร้างจำนวนเก้าเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมได้รับความเมตตานะครับ จากผู้บังคับบัญชาผมนะครับ ใช้โควต้านะครับ จองแล้วก็ แบ่งมาให้ผมบูชา ไว้หนึ่งเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมนั้นนะครับ หามานานมากนะครับด้วยที่ผมเป็นทหารเรือมาเนี่ย ก็ปัจจุบันเนี้ยผมเป็นทหารเรือมาเนี่ยนะครับ ยี่สิบหนึ่งปีแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดปี ถ้าทหารเรือเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะพูดเขาจะ สิบเอ็ดอย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดว่าสิบเอ็ดนะครับเขาจะพูดว่าสิบหนึ่งนะครับผม เพราะว่าการส่งสัญญาณนะครับ เอ่อพูดคุยในทะเลเนี่ยเดี๋ยวสิบเอ็ดมันจะกลายเป็นสิบเจ็ดนะครับ เนื่องจากมีเสียงอะไรต่างๆมารบกวนเยอะนะครับ เขาก็จะพูดว่าสิบหนึ่งนะครับผม นี่เป็นเนื้อทองคำนะครับสร้างจำนวน เก้าเหรียญนะครับ ผมหามานานมากนะครับ อยากจะได้เหรียญเนื้อทองคำกรมหลวงนะครับ มาแฝนบูชานะครับ นานนานนะครับแต่ว่า ก็ยังเจอไม่ถูกใจนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาผม ได้สร้างขึ้นมานะครับ เนื่องในโอกาสที่วางศิลาฤกษ์นะครับ ก็เลย ได้มาแขวนบูชานะครับ ก็ดีใจมากนะครับ โค้ดเนี่ยที่ตอกเนี่ยก็จะมีโค้ดกอไก่ โค้ดเถาะมหาพรหมนะครับ แล้วก็เป็น number นะครับ ตรงนี้เป็นเลขสี่นะครับผม สร้างเก้าเหรียญก็เลขสี่เนี่ยก็เป็นวันเกิดผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถูกใจนะครับ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ นะครับ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ท่านก็เป็นนะครับ เขาเรียกว่าบิดาของทหารเรือเลยนะครับ วางรากฐานของทหารเรือนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ท่านก็เป็นเอ่อ นะครับ บุตรนะครับ ลูกนะครับ ของในหลวง เอ่อ รัชกาลที่ห้านะครับ ที่ได้ไปเรียนวิชาการทหารเรือนะครับ จากต่างประเทศนะครับ เพื่อนำมาถ่ายทอดนะครับ ให้กับทหารเรือไทยนะครับ ได้พัฒนานะครับ ทัน เอ่อ เขาเรียกว่าทันโลกนะครับ วิทยาการต่างๆ ก็นำมาถ่ายทอด ให้กับทหารเรือภายในประเทศนะครับ วางรากฐานต่างๆนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ นี่นะครับ ผมก็เป็นทหารเรือ ก็อย่างน้อยนะครับ ก็ได้มีบุญวาสนานะครับ ได้ ได้แฝงกับเขานะครับ ถ้าไม่ได้ผู้บังคับบัญชาผมนี่อดแน่นอนนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำหมายเลขสี่ นี่เป็นโค้ดตอกนะครับ โค้ดเถาะมหาพรหม โค้ดกอไก่ เนื้อทองคำนะครับ มันสะท้อนมากนะครับ เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ออกแบบได้ดีเลยนะครับ แล้วก็สร้างออกมาได้สวยนะครับ บกอรทลนะครับ เหรียญนะครับ พิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ นี่ก็เป็นราชรถนะครับ กะยิลาเจ กะยิลาเถนังนะครับ ทำอะไรควรทำให้จริงนะครับ ก็ เป็นคตินะครับของ นะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับผม หรือว่าเสด็จเตี่ยนะครับทำอะไรควรทำให้จริงนะครับผมก็ เรียกได้ว่านำมาใช้นะครับ กับตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคำนี้นะครับ เนี่ยถ้าเล่นพระเนี่ยผมก็เล่นสุดนะครับแล้วก็ต้องทำให้ดีนะครับ ศึกษานะครับให้ถูกต้องนะครับ ว่าเขาเล่นกันแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็คือคำคำหนึ่งเลยนะครับที่ว่า เอ่อใช้ในการดำรงชีวิตได้จริงนะครับทำอะไรควรทำให้จริงนะครับ กะยิลาเจกะยิลาเถนังนะครับ นี่นะครับกะยิลาเจกะยิลาเถนัง นี่ก็เป็นตาสมอนะครับ รุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกถึงสามวาระนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับ เอ่อวาระแรกเนี่ยไปปลุกเสกนะครับที่ เอ่อวัด ละหารใหญ่นะครับโดยหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่แล้วก็เกจิสายชลบุรีนะครับ อีกมากมายหลายท่านเลยนะครับผม หลวงปู่สินวัดละหารใหญ่นี่ก็เป็นนะครับเรียกได้ว่าเป็น เอ่อ วัดใกล้เคียงของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ หลวงปู่ทิมนี่เขาก็มีเหรียญกรมหลวงนะครับชกนยหนึ่งแปดเนี่ยครับที่เขานิยมเล่นกัน นะครับเป็นถิ่นทหารเรือนะครับเหมือนกันนะครับระยอง ก็นะครับ หลวงปู่สินวัดละหารใหญ่ปลุกเสกนะครับวาระแรก ก็พิธีใหญ่นะครับแล้วก็ วาระที่สองเนี่ยนะครับปลุกเสกโดย นะครับหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับ ที่กำลังโด่งดังนะปัจจุบันนี้นะครับ วาระที่สามเนี่ยนะครับเอ่อวัดโจ้โลปากน้ำนะครับผม วัดปากน้ำโจ้โลนะครับผม ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ ในวาระที่สามนะครับ ก็ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับ นี่นะครับ นี่ได้มานะครับ ก็นำมาบูชาแขวนขึ้นคออยู่นะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเลื่อนสมศักดิ์อาจารย์นองวัดทรายขาวปีสามแปดเนื้อเงินนะครับ ช่วงนี้นี่ของเข้าแน่นมากนะครับแน่นมากแน่นจัดนะครับ พระเข้าผมเยอะจริงนะครับโอ้โห นี่เหรียญเนื้อเงินนะครับ ชึบ มีเตารีดเนื้อนาคนะครับ เตารีดเนื้อนาครุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ เตารีดใหญ่เนื้อทองคำปีสี่สองนะครับ อุดผงเก้าเจ็ดหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง พาแบบเข้าเยอะจัดนะครับช่วงนี้ ก็มารีวิวนะครับคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระโชว์นะครับผมเป็นพระโชว์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆได้มีอะไรดูกันเยอะๆแล้วก็มีหลายอย่างให้รับชมนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ เอ่อประทับใจนะครับแล้วก็ชอบถูกใจมากนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมได้มีส่วน นะครับร่วมนะครับ ในการสร้างด้วยนะครับแล้วก็ไปร่วมปลุกเสกด้วยอะไรด้วยนะครับก็เห็นว่าเอ่อพิธีดีนะครับแล้วก็ เอ่อผู้บังคับบัญชาผมเนี่ยนะครับที่สร้างเนี่ยนะครับ ก็ เรียกได้ว่าไม่ได้เอากำไรนะครับ เข้าส่วนตัวนะครับไม่ได้เอากำไรเยอะแยะด้วยนะครับเรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ มีส่วนร่วมนะครับได้แฝงกันนะครับ แล้วก็กำไรเนี่ยนะครับ คือสร้างพระเนี่ยต้องกำไรอยู่แล้วนะครับอันนี้เราพูดกันตรงๆนะครับก็นำไปทำพิธีนะครับกำไรเนี่ย ก็นำไปทำพิธีนะครับ วางศิลาฤกษ์นะครับที่ เอ่อสัตหีบนะครับผมเพราะว่ากรมอิเล็กทรอนิกส์ทหารเรือเนี่ยนะครับ ไปสร้างใหม่นะครับที่ เอ่อสัตหีบนะครับผม เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยที่ป้อมพระจุลเนี่ยนะครับ เอ่อน้ำท่วมบ่อยนะครับแล้วก็ตึกเก่านะครับ อายุเนี่ยก็ สี่ถึงห้าสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ที่นู่นเนี่ยเหมาะสมฝ่านะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เรือรบเนี่ยนะครับก็มีขนาดใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นนะครับ ทำให้ต้องไปท่าเรือน้ำลึกที่สัตหีบนะครับ กรมก็เลยย้ายนะครับก็เป็น เอ่อนโยบายเป็นความเห็นของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกนะครับ แต่ว่าคือที่มาพูดเนี่ยก็คือ เอ่อเจตนาในการสร้างเนี่ยดีจริงนะครับไม่ได้นำเงินอะไรเนี่ยเข้ากระเป๋าใครนะครับ กำไรแค่แบบเล็กน้อยมากนะครับการสร้างพระรุ่นหนึ่งเนี่ยความจริงเนี่ยเขาต้องกำไรกันเป็นล้านเป็นสิบล้านนะครับแต่ว่าที่สร้างครั้งนี้นะครับ กำไรเนี่ยแค่หลักแสนไม่กี่แสนเองนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าผู้บังคับบัญชาผมเนี่ยนะครับ เอ่อออกเหรียญมาเนี่ยในราคาไม่แพงเพื่อที่อยากให้ เอ่อคนในกรมอะไรต่างๆนะครับได้เช่ากันบูชากันนะครับ เป็นที่ระลึกกันนะครับ กำไรก็นำไปนี่ นะครับทำพิธีวาง ศิลาฤกษ์นะครับผม ชึบเหรียญนี้ก็โชว์นะครับเหรียญเบอร์สี่ อยู่กับจ่าโทเฮนรี่นะครับ ฟึบ ก็เอ่อ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ